สวัสดีค่ะคณิษฐานะคะ ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะคะ ประมาณตีหนึ่งได้นะคะ ดิฉันกำลังทำพิธีอัญเชิญพญานาคราชนะคะ ซึ่งได้รับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ ได้รับมาจากน้องน้อยนะคะ น้องน้อยกำลังจะเอาไปคืนที่วัดพระธาตุเชิงชุมนะคะ น้องเขากำลังทำพิธีอยู่ที่หน้าองค์พญานาคราชองค์ใหญ่อยู่ในบริเวณวัดพระธาตุเชิงชุม พระธาตุเชิงชุม จังหวัดสกลนครนะคะ พอดีบังเอิญดิฉันไปเจอ น้องเขาก็เลยถามว่าอยากได้ไหม ก็เลยตอบว่าอยากได้นะคะ ก็เลยตอบว่าอยากได้ น้องน้อยก็เลยบอกว่า งั้นเดี๋ยวถามปู่พญานาคราชก่อนว่า พญานาคราช จะไปด้วยไหม ก็ปรากฏว่าพญานาคราช มาอยู่ด้วยค่ะ เพราะพญานาคราชตอบว่าไปนะคะ โดยสื่อผ่านร่างน้องน้อยนะคะ องค์พญานาคราชองค์นี้สวยมากนะคะ สง่างามนะคะ ก็จะมีดิฉันก็แต่งขันห้านะคะ เชิญองค์พญานาคราชนะคะ มาประดิษฐานที่บ้านของดิฉันนะคะ ก็จะมีหวายสีคู่หนึ่งนะคะ ก็จะมีน้ำนะคะ แล้วก็จะมีหมากพลูยาสูบนะคะ ดิฉันก็จุดธูปแล้วค่ะ ก็จุดไว้ข้างนอกนะคะ จะได้ไม่อันตรายนะคะ ก็ถือโอกาสเสี่ยงธูปด้วย เลขอะไรคะ 984 โอ้โห สวยงามค่ะ สวยงามค่ะ ก็ลองดูนะคะ ลองดูนะคะ ก็ลองดูนะคะ จะมาหรือไม่มาก็มันเป็นเรื่องของโชคลาภเนาะมันเป็นเรื่องของความเสี่ยงเนาะก็ซื้อติดไว้ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ พอได้ฟังอะเนาะค่ะ โอเคค่ะ พญานาคราชนะคะ ท่านก็มาประดิษฐานที่บ้านของดิฉันแล้วนะคะ ก็สาธุขอให้ลูกมีโชคมีลาภนะคะ สาธุ ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอท่านโชคดีร่ำรวยนะคะ สาธุ สวัสดีค่ะ